สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 12 เมษายน 2566 ค่ะสำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นหลังจากมีการพักฐานไประยะประมาณ 3 วัน โดยราคาทองคำลงไปทำจุดต่ำสุดที่บริเวณ 1,980 เหรียญ ก่อนจะมีการดีดกลับขึ้นมาเหนือระดับ 2,000 เหรียญท่ามกลางการติดตามของการประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภค CPI ของสหรัฐในคืนนี้เวลา 19:30 น.ซึ่งตลาดคาดการณ์ว่าจะเป็นการปรับตัวลดลงจากเดิม ด้านดัชนีดอลลาร์เมื่อวานนี้เปิดที่ระดับ 102.48 จุด ก่อนจะอ่อนค่ามาปิดที่ 102.12 จุด ขณะที่เช้านี้ทรงตัวอยู่ที่บริเวณ 102.10 จุด ส่งผลให้ค่าเงินบาททรงตัวที่บริเวณ 34.25 บาทต่อดอลลาร์ หลังจากที่อ่อนค่าขึ้นมา ในส่วนของกองทุนทองคำ SPDR เมื่อวานนี้ขายออก 0.29 ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ 932.93 ตัน สำหรับวันนี้ตลาด Gold Future จะเปิดทำการเป็นวันสุดท้ายก่อนเป็นช่วงเทศกาลวันหยุดสงกรานต์ ดังนั้นจึงแนะนำให้นักลงทุนเตรียมความพร้อมของบัญชีให้เพียงพอในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่อาจจะมีการแกว่งตัวของราคาทองคำได้ เพื่อเป็นการป้องกันถูก call margin และควรใช้ margin ให้น้อยที่สุด หรือเตรียมเงินภาวะฉุกเฉินให้ทันในช่วงเทศกาลสงกรานต์และบริหารความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนให้ดี วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำดีดกลับมาเหนือ 2,000 เหรียญ 2,000 เหรียญได้อีกครั้งผ่านโดยภาพรวมของตลาดยังคงอยู่ในภาวะของการสะสมพลัง ซึ่งมีโอกาสที่ทองคำสามารถปรับตัวขึ้นได้อีกในวันนี้ โดยนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีกรอบแนวรับที่ 1,995 เหรียญ และแนวต้านที่ 2,020 เหรียญ สำหรับ Gold Line Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 2,020 เหรียญ และแนวต้านที่ 2,045 เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ 2,015 เหรียญ และแนวต้าน 2,040 เหรียญ สำหรับราคาทองคำไทยมีแนวรับ 32,300 บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านที่ 32,800 บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 1,995 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,985 เหรียญ แนวต้านที่ 1 2,020 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 2,030 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ